เวลาทุกข์รุกโรมถาโถมใจ สารพัดภัยพานพิษ ทุกทิศหน หลักวิชาแก้ทุกข์เพิ่มสุขดล คือสวดมนต์กลั่นใจ ให้มากทวี ภาพดีๆ คนดีๆ มีศรัทธา มีปัญญาสติชัดจำรัสใส ทำความดีสวดมนต์มงคลชัย บำรุงขวัญบรรเทาภัย ไทยร่มเย็น จงสว่างใสในธรรมพระสัมพุทธ จงบริสุทธิ์สวัสดิ์ศรี มีสุขสันต์ จงปลอดภัยไร้โควิด นิจนิรันดร์ จงแบ่งปันเมตตาจิต แด่มิตรเทิน ขอเชิญร่วมปฏิบัติสมาธิ สวดมนต์บทธรรมจักร กัปปวัตนสูตรทั่วโลก ผ่านโปรแกรมซูมเพื่อสันติภาพโลกค่ะ เวลา 1 ทุ่มตรงของทุกวัน ทางช่อง GBN และช่องซูมนะคะ